ข้อห้าฮะ ถ้า A เป็น Matrix จัตุรัสแน่นอนต้องเป็นจัตุรัสก่อนถึงจะคิด det ได้ และโดยที่ A กำลังสองเท่ากับ A แล้วจงหาค่า det A หืมคืออะไรวะ <laughs> A กำลังสองเท่ากับ A A กำลังสองคืออะไรครับช่วยช่วยตีความหน่อยช่วยแปลความหน่อย ยา A คูณ A เก่งมาก บอกพี่ได้ไหมว่า A จะเป็นใครครับ A คูณ A ถึงเท่ากับ A เนี่ย A เป็นใครครับ Matrix หนึ่งแต่ว่ามันไม่มี Matrix หนึ่งเขาเรียกว่า Matrix อะไร เอกลักษณ์ A เป็น I เห็นไหม ตรงเนี้ยเราจะรู้ว่า A เป็น I เพราะนั้น I คูณ I ก็ย่อมต้องได้ I เพราะนั้น det I มีค่าเท่าไหร่ครับ
ไอ
สมบัติอยู่ข้างบนนึกไม่ออกย้อนไปดู หนึ่งจบเลย <laughs> อย่างง่าย เห็นไหม ข้อนี้ต่ำหนึ่ง